หน่อไม้ดองนะคะ เป็นถุงมา ถุงละ40 บาทค่ะ ได้หลายหัวเลยค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จากที่น้องต้มหน่อไม้เสร็จนะคะ แล้วก็ล้างน้ำมา2น้ำนะคะ น้องก็จะเตรียมมาอุกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มาดูส่วนผสมของน้องนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ เป็นหน่อไม้ที่เราหั่นฝอยนะคะ นี่เป็นซอยไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หมู3ชั้นค่ะ อันนี้เป็นข้าวเบือนะคะ น้องแช่แบบเร่งรีบนะคะ แช่แป๊บเดียวนะคะ น้องก็ตำเลย แล้วก็จะมีพริกแห้ง กระชาย หอมแดง กระเทียม เกลือนิดหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำยะนางนะคะ เอามาไว้ใส่ทำเป็นอุค่ะ เอาหน่อไม้ใส่ลงไป หน่อไม้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ตามด้วยหมูสับหมูสามชั้นค่ะ ทุกคนค่ะ ขออภัยพูดผิด ตามด้วยเครื่องแกงนะคะ ที่เราทำเสร็จนะคะ เทน้ำยะนางใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ชูรสเข้าไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็รสดีค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าดิบนะคะ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ อันนี้เราก็ไปตั้งไฟได้เลยนะคะ ตั้งไฟแล้วเราก็พร้อมกินเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบแมงลักตามตอนช่วงท้ายนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปตั้งหม้อกันเลยค่ะ เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สแล้วตั้งหม้อนะคะ เราช่วงนี้นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าให้ข้าวเบือเขาติดก้นหม้อนะคะ ทุกคน นี่นะคะ น้องก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้หม้อของน้องก็เดือดปุดๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือดมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่น้องคนให้ดูนะ ในครัวของน้องแบบว่าไม่ค่อยนี่เลย นี่น้องชิมแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะเอาใบมังลักลงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องลืมใส่ไอ้นี่นะคะ ไอ้ใบมะกรูดนะคะ ทุกคน น้องก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน ให้ใบมะกรูดเขาสลบนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยมาก หอมไหมคะทุกคนคะ นี่มีกระชายนะคะ หอมกระชายด้วยนะ ทุกคนไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาใส่กันไหม แต่ว่าบ้านน้องเนี่ยใส่กระชายด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยอยากถ่ายรูปจังเลยทำยังไงจะถ่ายได้ นี่นี่นี่แชะอุ้ยแชะค่ะ นี่เป็นไง น่ากินไหมคะทุกคนคะอ่ะน้องจะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใบแมงลักใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปเยอะๆน้องแบบจับมือเดียวนะคะมี จับโทรศัพท์ด้วยแล้วก็คนหม้อไปด้วยนะคะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนี่ นี่นะคะ พอคนให้ผักสลบเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ นี่หอมมากอ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวตักใบแมงลักมาให้ดูด้วย อ้าว นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะน้องก็มาทำคลิปอุหน่อไม้นะคะให้ทุกคนดูนะคะทุกคนค่ะน้องปิดแก๊สก่อน โอเคนี่ค่ะวันนี้ก็เมนูรอบเย็นของน้องนะคะเป็นเมนูอุหน่อไม้นะคะอุหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะทุกคนค่ะเมนูนี้เผื่อถูกใจใครหลายๆคนนะคะเผื่อจะเอาไปทำตามได้นะคะทุกคนค่ะคลิปนี้น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้น้องด้วยค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ